ขอเชิญพี่น้องทุกท่านรับชมและรับฟังนิทานเรื่องผีกองกอย เมื่อนานมาแล้วมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในป่าลึก มีสองพี่น้องกำพร้าพ่อแม่ อาศัยอยู่หมู่บ้านแห่งนั้น โดยอาชีพของพวกเขาคือการจับปลาไปขาย เพื่อประทังชีวิตในแต่ละวัน อยู่มาวันหนึ่ง พี่ชายก็ออกไปหาปลาในป่าลึกเข้าไป แต่พอรุ่งเช้ามาเขาจะไปเก็บปลา ก็ไม่มีปลาสักตัว พอยิ่งหลายวันเข้า เขาก็เริ่มสงสัย และได้ตัดสินใจไปแอบดูว่ามีใครขโมยปลาของตนเองหรือเปล่า และในเที่ยงคืนของวันนั้นเอง ชายคนนั้นก็ได้พบเห็นกับหญิงสาวคนหนึ่ง หน้าตาสะสวย กำลังขโมยปลาของตน และแล้วชายคนนั้นก็เข้าไป หวังว่าจะจับหญิงสาวคนนั้นได้ แต่หญิงสาวคนนั้นมีแรงมหาศาล มีเวทมนต์ จึงทำให้ชายคนนั้นหมดสติไป และได้นำตัวชายคนนั้นกลับไปที่อยู่ของตนอาศัย พอชายคนนั้นตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตนเองอยู่ในถ้ำกับหญิงสาว มีรูปร่างหน้าตาสะสวย พร้อมทำอาหารให้ตนเองได้กิน แรกๆก็ตกใจกลัว และกังวลใจว่า ทำไมตนเองถึงหมดสติ และตื่นขึ้นมาพร้อมกับสาวสวย แต่ด้วยความสวยของหญิงสาวผีกองกอย และมนต์เสน่หาของมัน จึงทำให้ชายคนนั้นตกหลุมรัก อย่างโงหัวไม่ขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ชายคนนั้นได้แต่อยู่ในถ้ำกับหญิงสาวผีกองกอย และนานวันเข้า เมื่อพวกเขาอยู่กินด้วยกันมาหลายปี ก็มีลูกชายหนึ่งคน เมื่อชายคนนั้นอยากออกไปข้างนอก ผีสาวกองกอยก็บอกว่า ข้างนอกอันตรายมาก และด้วยความหลงใหลในเสน่หาของผีกองกอย ผู้เป็นผัวจึงเชื่อฟังอยู่ มาวันหนึ่ง ลูกชายร้องไห้หนัก และในความเป็นพ่อก็หนักใจ จึงได้นำเอาลูกชายออกไปข้างนอกถ้ำ และก็เป็นครั้งแรกที่ชายคนนั้นได้ออกมาสูดอากาศข้างนอก และเห็นสภาพแวดล้อมที่อยู่เป็นตอนกลางคืน และเป็นป่าดงดิบ ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ และแล้วเขาก็เริ่มรู้สึกตัวว่า ทำไมคนธรรมดาถึงมาอยู่ในป่านี้ได้ และในวันต่อมา หลังจากเมียของตนเองออกไปชอกหาอาหาร ชายคนนั้นก็เริ่มติดตาม และได้ออกจากนอกถ้ำ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนพอดี ผัวก็รู้สึกกลัว และเริ่มสงสัยอย่างหนักว่า ทำไมถึงออกไปหาอาหารในตอนกลางคืน น่าจะไม่ใช่คนเสียแล้ว แล้วชายคนนั้นก็ติดตามเมียของตนไปในระยะห่างๆ ก็ปรากฏว่าเมียกลายร่างเป็นผีกองกอย แล้วชายคนนั้นก็วิ่งหนีสุดชีวิตผ่านป่าดงดิบ เมื่อผีกองกอยกลับมาถึงถ้ำของมัน มันก็ไม่เห็นผัวของตน จึงวิ่งไล่ตาม เพราะสัญชาตญาณของผีแล้ว จะตามกลิ่นได้แม่นยำ จึงสามารถวิ่งตามผัวได้ทัน และเมื่อชายคนนั้นรู้ตัวว่าผีกองกอยกำลังจะมาถึง ไม่มีวิธีไหนอีกแล้ว นอกจากการแกล้งตาย ดังนั้นผู้เป็นผัวจึงแกล้งตายอยู่ข้างทาง เมื่อเมียผีกองกอยเข้ามาถึง ก็เห็นว่าผัวตนเองได้เสียชีวิตแล้ว และด้วยความสงสาร ผีสาวกองกอย ได้มอบคล้องวิเศษให้หนึ่งใบ แล้วพูดว่า ถ้าเจ้าตายไป ให้เจ้าเอาไปด้วย ถ้าเจ้าอยากได้อะไร ให้อธิษฐาน แล้วตีคล้องหนึ่งครั้ง สิ่งที่เราอธิษฐานก็จะกลายเป็นจริง หลังจากนั้นผีกองกอยก็กลับไปที่อยู่ของมัน หลังจากผีกองกอยกลับไปแล้ว ชายคนนั้นก็ตื่นขึ้นแล้ววิ่งสุดชีวิตกลับบ้าน พร้อมด้วยคล้องวิเศษ เมื่อมาถึงบ้าน ชายคนนั้นก็ใช้คล้องวิเศษ ตามที่ผีกองกอยบอก เมื่ออยากได้อะไร ก็อธิษฐานแล้วตีคล้องหนึ่งครั้ง จนกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยมากมายเงินทอง มีคฤหาสน์หลังใหญ่มาก มีบริวาร และมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วหมู่บ้าน และแล้วผู้เป็นน้องชาย ก็เข้ามาหาสอบถามว่า ทำไมพี่ถึงเป็นคนร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐี ผู้เป็นพี่ชายก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง หลังจากนั้นผู้เป็นน้องชายรู้ดังนั้นแล้ว ก็ได้ปฏิบัติตามทุกขั้นตอน ที่พี่ชายตนเองบอกมา แต่ในตอนสุดท้ายที่ผีกองกอยเอาคล้องให้เขา ด้วยความโลภมาก อยากร่ำรวยกว่าพี่ชาย ชายคนนั้นก็พูดออกมาว่า ขอสองใบได้ไหม เมื่อผีสาวกองกอยได้ยินเช่นนั้น ก็จกกินตับไตไส้พุงของชายคนนั้นจนหมด สุดท้าย ผู้เป็นน้องชายก็ตายคาที่ และแล้ว เรื่องก็ได้จบลงแค่นี้ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การมีความโลภเสียดสีคนอื่น ก็จะถึงจุดจบแก่ชีวิตเช่นนี้ ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามรับฟังแต่ต้นจนจบ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อืม